สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมภ์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อภาพรวม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เรามาดูไพ่กันเลยนะครับ พลังงานส่วนใหญ่นะครับของชาวราศีกุมภ์นะ จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ เป็นเรื่องของ ตัวคุณมีการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ที่โดดเด่นที่สุดเป็นเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ นะครับผม ในตัวคุณนี้ ราศีกุมภ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือมีโชคนะครับผม เรื่องของความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ราศีมีราศีกุมเนี้ย มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลข่าวสาร สิ่งที่รอคอยมานานแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสเริ่มต้นที่จะทำในสิ่งใหม่ๆนะ แล้วก็สิ่งที่คุณพยายามเพียรพยายามทำมานั้น มันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่คุณพยายามทำมานานนั้น มันจะเริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ขอให้มีความสม่ำเสมอในการทำ ขอให้มีความวิริยะอุตสาหะในการทำต่อไปนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จแน่นอน เรื่องของใจ เรื่องของใจนี้เป็นส่วนสำคัญมากของชาวราศีกุมค่อนข้างจะอ่อนไหวนิดหนึ่ง รักคนง่าย ชอบอะไรก็ชอบแบบง่ายๆ อืม เจอปุ๊บรักปั๊บ คำว่าง่ายๆคือไม่ค่อยได้คิดมากอะไร ถูกใจก็ถูกเลย เห็นปุ๊บก็ชอบเลย เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของการหลง หลงที่จะรัก หลงที่จะทำ หลงที่อยากจะสัมผัส อ่า มันมีเดวิลเข้ามาไง เดวิลนี่คือการเสพสัมผัสอยากได้มาครอบครอง บางสิ่งบางอย่างคุณจะอยากได้มาครอบครอง มันมีโอกาสสมหวังนะครับ กับสิ่งนั้น แต่ให้ระวังนิดหนึ่งว่า อย่าให้มันเยอะเกินไป อย่าให้มันมากเกินไป สิ่งหนึ่งที่ต้องพบเจอกับชาวราศีกุมปีหน้านะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือเรื่องของการตัดสินใจ ในการตัดสินใจเนี้ยให้ระวัง คือบางทีมันมัวแต่คิดอะ แต่ก็ไม่ได้ลงมือสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นราศีกุมปีหน้า สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต้องลดในเรื่องของความคิด ไม่ใช่ว่าการคิดไม่ดีนะ การคิดเป็นสิ่งดี แต่การคิดคิดย้ำไปย้ำมา มันไม่ค่อยจะส่งผลดีสักเท่าไหร่นะ อ่า เพราะฉะนั้นอาจจะให้เน้นไปที่เรื่องของการลงมือทำ ในการลงมือทำในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับราศีกุมคือ อย่าบอกใคร ขอให้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความลับ สิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณ มีโปรเจกต์อยากจะทำอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวอะไรนั้น ขอให้คุณ เก็บไว้เป็นความลับในใจ อย่าบอกใคร คิด คิดอะไรทำอะไร อย่าให้คนอื่นรู้ ขอให้แผนนี้ อยู่ในใจของคุณแต่คนเดียว เพราะถ้าการ การที่คุณจะไปบอกเล่าแผนการหรือความมุ่งหวังของคุณนั้น มันก่อให้เกิดอุปสรรคปัญหา จะตามมาทีหลัง อืม ราศีกุม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือ มันจะต้องมีเรื่องของการเสียสละ ราศีกุมอาจจะรับอาสาทำบางสิ่งบางอย่างนั้น การรับอาสาเสียสละทำบางสิ่งบางอย่างนั้น มันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีสำหรับคุณ เพราะคุณบางทีอะยอมที่จะสละ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการ แต่บางทีสิ่งที่คุณต้องการนั้นนะ มันบางทีมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของคุณอย่างแท้จริง มันเป็นเพียงแค่อยากได้มาเพราะอารมณ์ชั่ววูบ อันนี้ต้องให้ระวังมากๆนะครับ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเรื่องงานและเงิน สิ่งที่ต้องโฟกัสมากที่สุดคือเรื่องงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณ กำลังถึงจุดเปลี่ยน เปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ คือคุณอาจจะต้องสนใจอย่างจริงจังมากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของภาระความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย บางครั้งราศีกุมคุณเองอาจจะมีเกณฑ์นะ ออกมาทำธุรกิจของตัวเอง เพราะว่าคุณไม่อยากจะอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใคร หรือไม่อยากจะมีหัวหน้าที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณมาก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่คุณจะ เริ่มคิดเริ่มทำคือการเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือหรือหรือการเป็นเจ้านายตัวเอง การเงิน การเงินในของราศีกุมที่โดดเด่น คือเรื่องของการ มีโชคไงอย่างที่บอกไว้ตอนแรก การได้มาจากเสน่หาการได้มาด้วยความสามารถเพียรพยายามของคุณเอง เรื่องของการเงิน จะมีโชคเข้ามาเรื่อยๆนะครับอ่าขอให้ชาวราศีกุมเตรียมรับโชคตรงนี้มาด้วย อาจจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่อะไรมากมาย แต่มันก็มีมาให้ชื่นใจมาเรื่อยๆ แล้วปีหน้าจะเป็นปีของการที่คุณก่อร่างสร้างตัวได้นะครับผมราศีกุมบางทีการลงทุน การลงทุนร่วมกับคนอื่นอาจจะต้องเช็คดูดีๆก่อนนะครับว่าผลตอบแทนนั้นจะได้มาอาจไม่คุ้มค่ากับที่คุณต้อง ทำงานไป คือบางทีอะ ทำงานลงทุนไปแล้วอะออกแรงมากกว่าคนอื่น ผลกำไรก็น้อยกว่าคนอื่นด้วย อันนี้ต้องให้ระวังให้ดีๆนะครับ แล้วก็ ราศีกุมปีหน้าเกณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องความสวยความงาม คุณจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นหันหันมาใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณนั้นดูดีดูเด่นกว่าใครๆนะครับ ปีหน้าจะเป็นปีที่คุณโดดเด่นมากที่สุดเลยนะ ในเรื่องของการงานและการเงินนะครับผม อะไรอะไรที่มันไม่จำเป็น ราศีกุมปีหน้าอยากให้สลัดทิ้ง อะไรที่มันไม่จำเป็นขอให้สลัดทิ้งออกไปบ้างนะครับ อย่าเก็บไว้มันรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะเอาสิ่งที่มันเหลือจากการที่คุณไม่ใช้แล้วมาปรับเปลี่ยน ให้มันมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้นะครับ ราศีกุมเองปีหน้าก็จะเป็นปีของการทำงานและปีของการผลิตเงินให้กับตัวคุณเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณวางแผนไว้ อย่าบอกใคร อย่าเปิดเผย อย่าแสดงให้ใครรู้ในความคิดของเราว่าเราคิดและทำอะไรนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ผลดีกับคุณมากมายนัก ขอให้สำเร็จก่อนแล้วค่อยพูดถึงก็ได้นะครับ มันยังไม่สายนะครับผม ให้มีความสำเร็จก่อนแล้วคุณค่อยค่อยบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เพียรพยายามมาด้วยฝีมือและความสามารถของตัวเองนั้น รู้แล้วแต่เป็นโชคที่เกิดขึ้นกับคุณมีบุญวาสนาที่จะได้รับนะครับผม โอเค ประมาณนี้คร่าวๆกับชาวราศีกุมนะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมากมากที่อยากจะเตือนเรื่องสุขภาพร่างกายราศีกุมนะครับ ถ้าถ้าคุณทำงานจำเป็นต้องทำงานหนักมากๆเลยนะให้ระวัง เรื่องของร่างกายอาจจะเจ็บอ่อนๆแอดๆให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ให้ระวังพวกไข้หวัดอะไรประมาณนี้ครับอาจจะทำให้คุณ ข่าวได้ว่าไปทำให้ลดประสิทธิภาพในการทำงานลงได้นะครับผม คือเกณฑ์เกณฑ์ดวงเท่าที่ดูเนี่ยในไพ่ขึ้นมามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพปรับเปลี่ยนมุมมองคือคุณจะเป็น new change อ่ะคือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆทั้งหมด มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นเป็นกลุ่มคนใหม่อ่ะที่ไม่เหมือนคนเดิมแล้วคุณจะเข้มแข็งมากขึ้นควรจะตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นมากขึ้นคุณรู้รู้จักการปล่อยวาง แล้วก็เริ่มทำทีละเล็กทีละน้อยจะมีความเพียรพยายามมากขึ้น ความสำเร็จมันมีนะครับที่ที่เห็นนะแต่ความสำเร็จนี้นะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงข้ามคืนมันอาจจะต้องคือช่วงนี้คุณอาจจะก่อร่างสร้างอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแล้วความสำเร็จนั้นจะก่อเกิดในปีหน้าแน่นอนแต่ถ้าปีหน้าใครยังไม่ได้เริ่มทำอะไร ก็ยังพอมีเวลาที่จะเริ่มสร้างเริ่มทำนะครับ โอเคจบแล้วล่ะราศีกุมนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะครับทั้งงานและเงิน นะครับผมงานเงินโดดเด่นแล้วก็เรื่องของการปรับบุคลิกภาพก็โดดเด่นเรื่องของ mindset เรื่องของจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปจากเดิม แต่โชคนะยังมีเรื่องของความโชคดีเข้ามาแน่นอนอยู่แล้ว อืม เหมือนว่าปีหน้าจะรวยขึ้นปีหน้าจะสวยขึ้น แต่ไม่สบายนะเพราะว่างานจะหนักขึ้น อ่า เพราะว่าถ้างานไม่หนักอ่ะมันจะไม่มีแหล่งที่มาของเงินที่มันชัดเจนขนาดนี้ งานเยอะเงินแยะแล้วก็อาจจะทุ่มเวลาไปกับการทำงานมาก อือ ให้ระวังสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่ราศีกุมคือให้ระวังคือเป็นคนขี้เหงาอะ ไอ้ความเหงาเนี่ยบางทีมันจะทำให้จิตใจเราดิ่ง เป็นเรื่องของความเหงา ถ้าคุณเหงามากๆอาจจะปีหน้าเกณฑ์ปีหน้าอาจจะ เลี้ยงหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเป็นเพื่อนได้นะครับผมถ้ายังไม่มีความรักนะสำหรับคนที่มีความรักอ่ะส่วนใหญ่ก็จะไปเลือกไปไปเป็นลักษณะของการสร้างตัวมากกว่าทำงานหาเงินสร้างตัว แต่ถ้าเป็นลักษณะของคนโสดเนี่ยก็อาจจะต้องหาสัตว์เลี้ยงมาเป็นเพื่อน อือฮึแต่โดยโดยโดยรวมภาพรวมแล้วเนี่ยคุณสนใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่าความรัก เพราะไพ่เกี่ยวกับความรักไม่ขึ้นเลย อุปสรรคปัญหาไม่มีเลยนะ อุปสรรคปัญหาไม่มีมีแต่เรื่องของสภาวะจิตใจที่ยังไม่เข้มแข็งมากนัก แต่ปีหน้าผมว่าคุณน่าจะมีการพัฒนาในตรงนี้มากขึ้น รู้จักที่จะคิดปรับมุมมองคิดมากขึ้น รู้จักที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องลึกๆในจิตใจสามารถเคลียร์ได้ได้ได้เยอะขึ้น มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างในจิตใจที่มันมาก่อกวนแล้วก็มันตัดไม่ขาดสักทีแต่ปีหน้ามันจะมันจะเริ่มตัดขาดเริ่มจะปล่อยวางได้ นะครับผม แต่ปีหน้าเป็นปีแห่งการเรียนรู้แหละจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับผมคนที่ทำงานประเภทโซเชียลนะ ถ้าสายงานโซเชียลลูกค้าจะเยอะลูกค้าจะติดคือตัวคุณอาจจะเป็นแบรนด์ที่ประเภทว่าถ้าคุณเปิดตัวเมื่อไหร่นะลูกค้าจะหลงรักคุณทันทีเลยนะในแง่ของธุรกิจการค้านะตัวคุณจะมีพลัง power มากคนจะติดตามคนจะ เขาเรียกว่า กระแสกระแสคุณจะแรง ราศีกุม ลักษณะงานที่เหมาะที่ที่ที่เหมาะกับคุณก็คือราศีกุมนะงานที่ทำคนเดียวงานที่อยู่เบื้องหลัง งานที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษา งานที่เกี่ยว เกี่ยวข้องกับการขายเครื่องเขียน งานที่เกี่ยวกับการโน้ตบันทึกบันทึก การทำรายงานเอกสารงานวิจัยค้นคว้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ที่จะโดดเด่นนะ คือราศีกุมคุณชอบทำงานคนเดียวอโลเลยทำงานคนเดียวแต่การทำงานคนเดียวของคุณเนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่กับที่ไง อาจจะไปทำงานตามสถานที่ต่างๆตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับพลังงานที่จะได้รับก็คือพลังงานของธรรมชาตินะปีหน้าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกไปท่องเที่ยวหรือได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพภูมิแพ้แหละ ภูมิแพ้เนี่ยสำคัญเดี๋ยวหวัดเดี๋ยวจามเดี๋ยวไออะไรประมาณนี้นะเจ็บออดออดแอดแอดอะไรเนี่ยต้องระวัง โอเคครับประมาณนี้น่าจะจบแล้วแหละไม่มีอะไรมากแค่ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดก็เปลี่ยนนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันอยู่ที่ความรู้ที่ผ่านมานั้นน่ะมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ของคุณแต่ด้วยความไม่รู้นั้นน่ะมันจบลงด้วยความรู้ใหม่ๆที่คุณมีขึ้นมา แล้วมันทำให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนความคิดแล้วทั้งทั้งมุมมองความคิดเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องใช้ความเพียรพยายามนะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันมันต้องใช้ความเพียรพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมีเรื่องบางเรื่องต้องตัดสินใจอย่างจริงจังถ้าไม่ตัดถ้าไม่ตัดสินใจเนี่ยมันก็จะคลาคาซังมันก็จะ เป็นดินพอกหางหมูอยู่อย่างนั้นแหละถ้าคุณไม่ตัดยอมตัดหางตัวเองนะอ่ามันก็จะไปต่อไม่ได้ละมันก็จะเป็นอะไรที่มันเหนียวรั้งให้คุณจมอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเรื่องของการพัฒนาการที่ดีเกิดขึ้น มา เน้นย้ำนะครับเรื่องของโชคลาภ ลาภเล็กๆมีมาบ่อยๆแต่ลาภพวกนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ไม่ไม่แนะนำให้เรื่องของการเสี่ยงโชคนะแนะนำให้เป็นเรื่องงาน อืม เรื่องงานจะโดดเด่นมีโชคจากการทำงานนะถ้าคุณมีสายงานเยอะมีงานที่ทำหลาย เขาเรียกว่ามีงานที่ทำหลายบทบาท หลายบทบาทนั้นจะส่งแต่เป็น ผลตอบแทนของการเงินทีละเล็กทีละน้อยกับปิดกระปอยแต่เป็นเงินเล็กแต่สะสมแล้วเป็นเงินใหญ่เป็นเงินก้อน อืม ความสุขปีหน้ายังความสุขดีนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความสุขยังดีอยู่อาจจะเหงาเหงา อาจจะมีโรคโรคของความเหงาซึมเศร้าเข้ามาเล็กน้อยก็หาสัตว์เลี้ยง หาสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับเลี้ยงนกเลี้ยงแมวอะไรประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่เลี้ยงนกเลี้ยงแมวประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ปีหน้าจะเป็นปีที่แบบว่าคุณทิ้งเยอะเลยอะของพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรที่มันมีเยอะๆคุณอาจจะเอามาได้ขายขายมือสองหรือเอามาบริจาคนะเป็นการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างที่มันมีเยอะจนล้นเหลือ แล้วก็ทำให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะเปลี่ยนทรัพยากรที่คุณไม่ใช้แล้วมาเป็นเงินเพื่อมาสะสมในการทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างเกณฑ์ดวงปีหน้าอาจจะมีเรื่องของการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับอาจจะมีการเรียนความรู้ใหม่ๆเรียนในเรื่องของจิตวิญญาณเรียนในเรื่องของความเชื่อความศรัทธา นะครับผมโอเคประมาณนี้แหละจบแล้วแน่นอนราศีกุม ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ